คือแต่ก่อนหน้านี้จะมองแต่ความรักที่ อยู่กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะแต่พอได้มาฟัง พ่อท่านได้เทศก็คือเราสามารถมองได้ไปกว้างขึ้นสามารถ มองเห็นว่าที่สำคัญที่สุดแล้วมันไม่ใช่แต่ว่าความรักที่อยู่ในครอบครัวแต่มันจะมองออกไปว่าเราจะทำยังไงให้ มันกว้างขึ้นก็คือเราต้องรับผิดชอบต่อหน้าที่แล้วก็สังคมก็คือเราทำการเกษตรเราปลูกผักเราต้องทำผักให้สะอาดปลอดภัยแล้วมองไปถึงผู้บริโภคว่าผู้บริโภคเราต้องเพิ่มทางเลือกให้เขา คนที่เขาผลิตผักไม่ได้แต่ว่าเขาก็รักสุขภาพของเขาแล้วเราจะส่งต่อสิ่งดีๆให้เขาได้อย่างไรพอเราทำแล้วมันก็จะได้มุมกว้างขึ้นก็คือเราทำผักไร้สารพิษตัวเราก็ปลอดภัยคนรอบข้างก็ปลอดภัยผู้บริโภคก็ปลอดภัยแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งแวดล้อมห้วยหนองคลองบึงทุกอย่างปลอดภัยหมดอันนี้คือได้จากที่เราได้มารับฟัง ธรรมะของพ่อท่านแล้วนำไปปฏิบัติค่ะทำให้ชีวิตของเราผาสุกมีความสุขขึ้นค่ะ